สงสัยมากเลยครับพี่น้องครับฝรั่งเพิ่นเซลฟี่ครับเอียงเนาะจุดนี้มุมนี้ทุกท่านเลยนะฮะ มองลงไปด้านล่างจะเห็นนะฮะ ความตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะนี่รถไฟกำลังแล่นผ่าน คิดเบิ้งท่านผู้ชมนะฮะเข้ามืดนะฮะเพิ่นยังบอกกลับบ้านกลับช่องเนาะ ที่เราเห็นอยู่ข้างล่างนี่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมครับ เพิ่นจะมาขอพรนะฮะกับท้าวมหาพรหมนะครับ เจ้าหน้าที่การที่ว่าให้ความปลอดภัยนะฮะดูแลให้ความสะดวกนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อันนี้คือหนุ่มลาวบ่าวต้นนะครับ ว้าว เป็นจังไดหิมะบ่าวต้น
หอมหิมะบ่เย็นได้หอมได้
มาสร้างว่า
เห็นอยู่ต่างประเทศว่าหิมะเย็นว่าอันนี้หอมได้ประเทศไทยบ่มาเลอินโดแม่นยังบ่นะทุกคนประเทศลาวเขาก็มีอยู่แถวในเมืองแต่ว่าแต่ตามภูเขาภูยังบ่มีได้ นั่นก็คือต้นคริสต์มาสเนาะ บ่ต้นว่าบ่เป็นต้นคริสต์มาสบ่ต้นว่าต้นคิดมากว่ะ
ต้นคิดหลาย
ต้นคิดมากเพราะว่าสำหรับบ่ต้นแล้วเป็นยังคือห้องต้นคิดมากต้นคิดมากแล้วพอสิ้นปีเก็บเงินยังบ่ได้ก็เลยคิดมากนะ
โอ้โหบ้านอะไร
เออเว้าลิ้นๆกับหมู่ซื่อๆ
สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้โหฝรั่งโยกย้ายส่ายสะโพกเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ เซ็นทรัลเวิลด์แอทเซ็นทรัลแกน ว้าว วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเบิงและพาตัวเองมาเบิงนะฮะเอ้า บ่าวต้น บ่าวต้นเบิงนี่บ่าวต้น
ยังจากหิมะ
หิมะตกดินี่
หิมะตกที่ประเทศไทยครับทุกคน
โอ้โหเบิงเบิงฝรั่งอาปากเลยบนบ่าวต้น
หิมะตกที่ประเทศไทยครับทุกคน คืออะไรวะเนี่ย
ฝรั่งอาปากเลย
ทำไมประเทศไทยมีหิมะตกด้วยฝรั่งวะทุกคน
โอ้ โห
นี่
ฝรั่งคงสงสัยว่าเอ้ยหิมะคือตกที่เมืองไทย
โอ้หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
จะว่าย่างเข้าไปในยักหน่อยบ่
ย่างเขาไปเห็นยังไงมันร้อนหนาวเลยเยอะ
อ้าว ไม่อยากสัมผัสหิมะบ่ก็ลองมึงดูล่ะ หิมะตกแล้วพี่น้องกลาบอกคิดว่าฝันว่าประเทศไทยจะมีหิมะตกเนาะพี่น้องเนาะ นี่
ถ่ายไปให้เพื่อนดูค่ะ
โอ้โห เป็นที่ฮือฮาเลยครับท่านผู้ชมครับ ฝรั่งคงชื่นชอบนะครับ บ่าวต้นเอ้ยบ่าวต้นนะฮะ เป็นจังได๋หิมะบ่าวต้น
หอมหิมะบ่เย็นได้หอมได้
มาสร้างว่า
เห็นอยู่ต่างประเทศว่าหิมะเย็นว่ะอันนี้หอมได้นี่
เอาไปมาแล้วบ่
หอม เขาไปมาแล้วหอม หิมะอยู่ต่างประเทศพอเย็นเขาว่า น้ำแข็งเป็นหิมะ อันนี้ผันหอมได้นี่
พ่นพ่น พ่นออกมาพ่นออกมาแล้ว
ว้าทุกคนโอ้โห มุมละ ว้าวพี่น้อง
โอ้ พาตัวนี่นี่พี่น้องเอ้ยนะฝรั่งเพิ่นแบบ คือสิแบบ ตะลึงเลยเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยฝรั่ง ตกตะลึงนะฮะหิมะตกนะครับโอ้โห นี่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 พี่น้องเอ้ยนะฮะ วอร์แมนเฉพาะแต่ ยุโรปเนี่ยฮะไทยแลนด์ก็มีให้เห็นแล้วเด้อ นี่ เพิ่นอาจจะขี่ฮอดบ้านเพิ่นนะฮะเพิ่นมาเฮ็ดงานในเมืองไทยเนี่ยอาจจะมาเที่ยวประเทศไทยเนาะเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็บอกได้เลยว่า โอ้โห Amazing Thailand หิมะตกแล้วนะฮะปรากฏการณ์ ที่ไม่น่าคาดฝันนะฮะเกิดขึ้นที่ประเทศไทย ว้าว โอ้ฝรั่งยิ้มเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยนะฮะสุดยอดประเทศไทยนะฮะทุกเทศกาลนะฮะบอกกันเลยว่าจัดเต็มทุกรูปแบบนะครับ ใกล้จะเข้าดาวปีใหม่แล้วนะฮะสถานที่แห่งนี้นะฮะเซ็นทรัลเวิลด์บอกกันเลยว่า อลังการแน่นอนนะฮะเชิญพี่น้องเด้อฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะที่เฮ็ดงานในเมืองไทยนะฮะ อยากมาเที่ยวนะฮะกะมาได้เนาะพี่น้องเดินทางแสนสะดวกสบาย รถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ สถานีชิดลม นี่คือต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่นี่ถนนราชดำริเซ็นทรัลเวิลด์ ว้าว เบิ้งสิไปตามหาบ่าวต้นก่อนนะมาเบิ้งต้นคริสต์มาส บ่าวต้นไปอยู่ไสเด้บ่าวต้นเนาะบ่าวต้น เอาเบิ่งสิถามเพิ่นว่าเพิ่นเคยเห็นต้นคริสต์มาสแบบนี้หรือบ่เนาะ ไปไสล่ะบ่าวต้นข่อยเมื่อกี้นี่เห็นหลังแวบๆเห็นหลังแวบๆอยู่เนาะ โอ้ บ่าวต้นเอ้ยบ่าวต้น ย่างไปไสล่ะไม่ บ่าวต้น เป็นแบบไหนต้นคริสต์มาส
นั่นนี่แหละบ่ต้นว่าว่าอยู่บ้านอยู่ป่าอยู่เขาบ้านบ่ต้นบ่มีต้นแบบนี้นะ
เออ
มันมักเกิดแต่เดือนธันวา ส่วนหลายมักเกิดอยู่ในเมืองแถวประเทศไทยบ่มาเลอินโดแม่นหยังบ่นะทุกคนประเทศลาวเขาก็มีอยู่แถวในเมืองแต่ว่าแต่ตามภูเขาภูหยังบ่มีได้ นั่นก็คือต้นคริสต์มาสเนาะ บ่ต้นว่าบ่เป็นต้นคริสต์มาสบ่ต้นว่าต้นคิดมากว่ะ
ต้นคิดหลาย
ต้นคิดมากเพราะว่าสำหรับบ่ต้นแล้วเป็นหยังคือห้องต้นคิดมากต้นคิดมากแล้วพอสิ้นปีเก็บเงินยังบ่ได้ก็เลยคิดมากหั้นนะ
โอ้โหบ้านละบ่
เออเว้าลิ้นๆกับหมู่ซื่อๆเนาะ
ใหญ่บ่
ใหญ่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 ทุกคนเนาะ
อ่าตัว
ใหญ่สุดยอดเลยเนาะ
ฝรั่งเพิ่นยังเงยคอเบิ่งเด้
สุดยอดอย่างวะ
เอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งด้านในบ่ต้น
นายใช้ เขาเขาไปในนี่ใช่บ่
ไปไปไป แม่น
เขาไปในตัวใช่ไหมนี่เขาได้
แม่น ได้
เอาคอยบ่เคยบ่เคย
เอาไป
ไป
มา
ไปไป
มากระเป๋ากี่แหลงเนี่ย ไป นี่มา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 นี่ เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งเพิ่นบ่เคยเห็นบ่ไอ้นี่ นี่ นี่ฝรั่งเพิ่นสีไม้สีมือเลยพี่น้องเอ้ยนี่บ่ต้น เป็นจังได บ่ต้นบ่ต้น เพิ่นบ่เคยเห็นบ่เพิ่นคือถ่ายรูป
เพิ่นก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกหั่นแหละงามๆแบบว่าปีหนึงมีครั้งหนึงนะเพิ่นจัดแบบนี้หั่นนะบ่ว่าแต่คนไทยคนหยังคนต่างชาติเพิ่นก็มาถ่ายปีเป็นที่ระลึกเนาะครั้งหนึงได้ถ่ายแบบ อ่ารูปในสถานที่สวยๆงามๆแบบนี้ก็เก็บไว้เบิ่งเวลาเฒ่าเวลาแก่คือกันกับเฮานี่แหละทุกคนเนาะ
เอายังซีไอ้ก่อนเดี๋ยวก่อน
แบบ อืมๆ
ไปถ่ายรูปเจ้าเยอะมาให้เจ้าซี่ซี่ไอ้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ต้นที่ใหญ่ที่สุดไอ้ อย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้อ เอาไอ้ซี่ไปนะซี่ไปนะ โอเค โอ้ย เจ้าถ่ายรูปไปฝากพี่น้องอะไรบ่
ถ่ายแล้วได้ถ่ายแล้วถ่ายแล้วหลายหลายคลิปแล้วฝากพี่น้องนะ ที่ถ่ายอยู่นี่
เพิ่นสิเชื่อเจ้าอยู่บ่ล่ะ
อ๋อบ่เชื่อจังไดเนาะ ก็มีคลิปพร้อมเด้ อ๋อเป็นหยังวะ เว้ยมีวะจาน กล้องก็คือบ่แจ้งวะจาน
ไปไปพาบ่าวต้นมาเห็นกับตามาสัมผัสแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คือประเทศไทยนะฮะกับฝากไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ้ยนะท่านใดที่มักและชื่นชอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้มาเบิ่งมาเห็นมาเที่ยวนั่นแหละนี่คือเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ เซ็นทรัลเวิลด์ประเทศไทยเซ็นทรัลเวิลด์ไทยแลนด์ถนนราชดำริเนี่ยฮะ ฝรั่งต่างชาติเพิ่นยังฮือฮาเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยฮะ ทุกกิจกรรมนะฮะจะบอกได้เลยว่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะฮะโอ้โห นี่แหละท่านผู้ชมครับนะครับประเทศไทยนะทุกเชื้อชาตินะฮะมาเที่ยวประเทศไทยเพิ่นบ่เคยถามเด้ ว่า จะเป็นไผมาแต่ไสนะฮะบ่ให้เขามาเที่ยวบ่มีพี่น้องเอ้ยนะเพิ่นเปิดต้อนรับนะฮะจัดทุกเทศกาลนี่พี่น้องเอ้ยนะฮะ ให้ได้มารับชมให้ได้มาเห็นให้ได้มาสัมผัส อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี่คือของจริงนะฮะนี่คือของแท้ โอ้โห อย่าว่าแต่บ่าวโบเด้อพี่น้องเอ้ยหนุ่มลาวนะขนาด คนไทยเพิ่นยังตะลึงนี่ unseen unseen อีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้โหแบบว่าต้องย่างให้เมื่อยนะฮะ เป็นทั้งรถเป็นทั้งกระเป๋านะครับ เป็นทั้งรถเป็นทั้งกระเป๋าแล้วก็เป็นทั้งเก้าอี้นั่ง แสนสะดวกแสนสบายพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่ของแท้เลยอ้าวบ่มีไผคือและบ่คือไผนะฮะล้ำสมัยเลยนะครับ ไปแล้วไปแล้วเข้าห้างเลยสบาย สุดยอดเลยครับอือหือ มักหลายก็คือจุดนี้นะฮะมักหลายก็คือสถานที่แห่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะหิมะตก <laughs> โอ้ยนะฮะทางคนไทยเนี่ยคนต่างชาติเนี่ยฮะตะลึงฮือฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะฮะถ่ายรูปไม่หยุดเลยครับ ว้าวบอกกันเลยว่า Amazing ประเทศไทย Amazing Thailand บ่เชื่อก็ลองมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะฮะบ่เชื่อก็ลองมาสัมผัสนะฮะเดี๋ยวว่าบ่าวโบอวยประเทศไทยอีกเนาะพี่น้องเนาะสิ่งนี้คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นจริงนะฮะภาพจริงนะฮะบ่เชื่อก็ลองเบิ่งที่ได้บ่นะฝรั่งอ้าปากแล้วโอ้โหต่างชาติ ว้าว อยากพาพี่พาน้องนะฮะอยากพาลูกพาหลานนะฮะอยากพาแฟนนะฮะพาพ่อแม่มาเที่ยวกะเป็นความสุขที่ประทับใจแน่นอนนะฮะบอกได้เลยว่ามาที่นี่ประเทศไทยได้ทั้งความสุขและทั้งความอิ่มนะครับ ความปลอดภัยนะฮะก็เป็นที่ประจักษ์นะฮะ ฝากไว้ทำช่องเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะท่านใดที่ เสนอบาวลืมนะฮะกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาบูเด้อพี่น้องเด้อนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาบูด้วยการ บอกกดขามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องครับสำบายดีสวัสดีครับ